สวัสดีจ้า พ้อกันกับพี่ปราณอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้สิมาพาพ่อแม่พี่น้องลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งของรัฐบาล ก่อนที่ไทเฮาจะไปลงทะเบียน ซอยกดติดตามช่อง Pran Dara แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาพี่ปราณมีคลิปใหม่ๆสาระดีๆออกมาแบ่งปัน พร้อมแล้วเฮามาเริ่มต้นการลงทะเบียนได้เลยเนาะค่ะ ก่อนอื่นเฮาต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็มือถือพร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่เฮาจะใช้ลงทะเบียน ต่อจากนั้นพวกเฮาก็เข้าไปที่เว็บคนละครึ่ง ดอท คอม อ่า แล้วก็คลิกตรงที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ ต่อจากนั้นคลิกสำหรับประชาชน คลิกลงทะเบียนรับสิทธิ์ หลักเกณฑ์รายละเอียดเงื่อนไขต่างๆก็จะเด้งขึ้นมาให้เราอ่านเพื่อทำความเข้าใจเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็อ่านเบิ่ง อ่านไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อว่าจะได้เข้าใจโครงการของเพิ่นเนาะ ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด หลังจากอ่านจบแล้ว พ่อแม่พี่น้องก็ไปคลิกที่ช่องสี่เหลี่ยม ข้าพเจ้าได้อ่านแล้ว แล้วก็คลิกตรงยืนยันเนาะค่ะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นแบบฟอร์มมาให้เรากรอกเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็กรอกตาม อ่า ข้อมูลในบัตรเนาะค่ะ บัตรประชาชนของเรา กรอกตามนั้น อ่า คำนำหน้า ชื่อ อ่า ชื่อเป็นภาษาไทย นามสกุลเป็นภาษาไทย เสร็จแล้วเราจะได้กรอกตรง อ่า หมายเลขบัตรประชาชนด้านหน้าเนาะค่ะ กรอกด้านหน้าเสร็จแล้วเราก็จะไปกรอกด้านหลังอีกเนาะค่ะ เป็น อ่า รหัสหลังบัตรเนาะค่ะ ก็ อ่า ที่เห็นเนาะค่ะ เอาตรงที่ อ่า ในภาพนะคะ มากรอก กรอกเสร็จแล้วก็จะเป็น อ่า ข้อมูลวันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชนค่ะ เสร็จแล้วเบอร์โทรศัพท์เนาะค่ะ เราจะต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อจะได้รับ อ่า เลข โอ ที พี ที่เพิ่นจะส่งมาให้เรา อ่า พี่น้องก็กดเบอร์ที่จะใช้เนาะค่ะ เสร็จแล้วพวก อ่า อีเมลนี่มีก็ได้บ่มีก็ได้เนาะค่ะ เสร็จแล้วคลิกตรงลงทะเบียน แล้วก็ อ่า เราจะรอ อ่า ช่วงรอนี่เพิ่นจะให้เราตรวจสอบ อ่า ข้อมูลที่เรากรอกไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะว่าถูกต้องบ่ ข้อมูลตามบัตรประชาชน เราก็ตรวจสอบตรวจทานเบิ่งให้แน่ใจเนาะค่ะว่าเราได้กรอกถูกต้องตามบัตรประชาชน พอตรวจสอบเสร็จแล้ว เราก็มากดยืนยันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็รอสักครู่เนาะค่ะ ช่วงนี้เพิ่นจะ อ่า ส่งเลข โอ ที พี มาให้ เราก็รอ พอได้แล้วเราก็มากรอกตาม อ่า Messenger ที่ส่งมาให้เนาะค่ะ กรอกแล้วก็ครบกดยืนยัน แล้วก็ข้อความก็จะเด้งขึ้นมาว่าระบบได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันเสร็จเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆที่พ่อแม่พี่น้องมาลงทะเบียนรับสิทธิ์ไปพร้อมๆกันกับพี่ปาน หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ อ่า พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่กำลังสนใจอยากจะลงทะเบียนรับสิทธิ์ สำหรับคลิปนี้พี่ปานก็ต้องขอลาไปก่อน พ้อกันอีกในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ